สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนรมนสุพัฒนาวานิชกุล เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสิบ โรงเรียนอนุบาลชลบุรี ในอันดับต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่กองคาราวานถวายเทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยกลุ่มใบตองชลบุรี ขอเชิญท่านรับชมได้แล้วค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม การเดินทางไปถวายเทียนพรรษา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในครั้งนี้นะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนการถ่ายทำโดยฐานทิพย์น้ำแข็งหลอดชลบุรีนะครับ บริหารงานโดย คุณสมบูรณ์และคุณสุรินทร์สุพัฒนวานิชกุล
บ้านเขาเป็นสองชั้นนะไฟไหม้
ครับหลังจากสมาชิกเราเดินทางกันมาตลอดทั้งคืนแล้ว
เหลือชั้นเดียวเนี่ยนะ
ก็ มาพักผ่อนกันนะครับอำเภอบ้านดงตำบลบ้านดง จังหวัดอุดรธานีครับก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัย การเดินทางในครั้งนี้ ก็เดินทางกันมา รถยนต์ แต่ละท่านก็บรรทุกสัมภาระกันทั้ง สัมภาระและ จำนวนสมาชิก มากมายทีเดียว ครับเดี๋ยวเราไปชมทางกลุ่มแม่บ้านว่าขณะนี้กำลังเตรียมอาหารทำอะไรกันอยู่นะครับ ครับสาวๆเดินผ่านกล้องแมพทักทายด้วยการแลบลิ้นซะแล้วครับ สำหรับอาหาร ที่ ได้รับการดูแลในเรื่องนี้ในครั้งนี้นะครับ ก็บรรดากลุ่มแม่บ้านสมาชิกของเรา ปรุงอาหารได้อร่อยถูกใจ สมาชิกของเราทีเดียวครับ เด็กๆก็ พักผ่อนเล่นเกมกันสนุกสนาน เตรียมที่จะ รับประทานอาหารที่กำลัง ใกล้จะถึงเวลาในการรับประทานอาหารกันแล้ว หลายๆคน เล่นเกมบ้างดูการ์ตูนบ้าง ครับหลังจากที่รับประทานอาหารกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่พิธีการ แห่รำมาเลยนะครับ เข้ากับบรรยากาศของ เริ่มคึกคืนกันแล้วนะครับ ขณะนี้ ครับเริ่มต้น ที่วัดใหม่โพงามนะครับก็เป็นเทียนคู่แรกที่กลุ่มสมาชิกเราครับได้นำไปถวาย
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนคนที่รักทั้งหลาย
สำหรับวัดใหม่โพงาม แห่งนี้นะครับก็เป็นวัดแรกที่กลุ่มสมาชิกของเรา น้อมใจกันพร้อมใจกันถวายเทียน คู่นี้เป็นคู่แรก ที่วัดใหม่โพงาม อำเภอบ้านดงตำบลบ้านดงจังหวัดอุดรธานี ครับเป็นการ เริ่ม เป็นวันแรกสำหรับ การเดินทาง ครับเป็นวัน ที่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับเส้นทางของการ เดินทางถวายเทียนพรรษาในปีนี้ก็ เริ่มต้นที่จังหวัดหนองคายแล้วก็เลาะไปตาม ลำน้ำโขงนะครับก็ ปีนี้เรามาทางนี้กัน
พวกกับผม วัดใหม่โพงามชาวบ้านดงทุกครัวเรือน ขอกราบขอบคุณ กับญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากชลบุรี ที่ได้มาทอดถวายเทียนพรรษาที่วัดใหม่โพงามแห่งนี้รู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านมีน้ำใจไมตรีจิตอันสูงส่ง พวกกับผมชาววัดใหม่โพงามขอวิงวอนขอรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อิทธิมหาอำนาจ อิทธิพลขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าเทวา ผู้มีฤทธิ์ศักดา ขอได้
ครับหลังจากเดินทางออกจากวัดใหม่โพงามอำเภอบ้านดงก็มาถึงวัดบึงไซบ้านดงนะครับ
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษานี้
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายเทียนพรรษาผู้นี้
แห่งการถวายเทียนพรรษาผู้นี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไหนไหน
ซ้อนซ้อนขาซ้อนเลย ล้มจะล้ม
นี่มันล่อเราคือหนักไงมือสั่น
จะล้ม
สมาชิกของเราจำนวน ไม่น้อยทีเดียวนะครับเกือบเกือบห้าสิบชีวิตทีเดียว มาถึง วัดอันดับต่อไปวัดนิคมพัฒนานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพราะนั้นเดี๋ยวค่อยจนเย็นค่อยใส่ตู้ตอนนี้เราอะ
ก็ได้เวลารับประทานอาหารกลางวัน
ก็เลย
ครับ
อะไรไอ้นี่
เฮียแกเดินบ่นอะไรเข้ามาก็ไม่ทราบนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆ
ครับในช่วงเวลานี้ก็เริ่มบ่ายคล้อยแล้วนะครับก็เข้าหาที่พักผ่อนเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้ที่จะต้องเดินทางกัน หนักทีเดียวนะครับจำนวนวัดที่ยังรออยู่ อีกสี่สิบห้าวัด ครับวันแรกที่เริ่มถวายเทียนนี้ก็เดินทางกันมา ยาวไกล ใช้เวลาไปกับการเดินทางค่อนข้างมากทีเดียว และนี่ก็คือบรรยากาศ ริมน้ำโขงบริเวณหมู่บ้าน ชาวบ้านนะครับที่มีรีสอร์ทปลูกขึ้นมา ไว้และต้อนรับนักท่องเที่ยว ครับฝั่งนู้นเป็นประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ครับก็มองเห็นอยู่ไกลๆนะครับบรรยากาศยามเย็นเช่นนี้ ครับบรรดาแม่บ้าน ของเรานะครับเจ๊ ก็เตรียมที่จะ ทำอาหารนะครับ ครับบรรยากาศทั่วๆไปโดยรอบของที่พักในคืนแรกนะครับ